ทักว่าจมูกสั้น จมูกแบน เห็นรูจมูกกว้าง ชื่อวิภานีอริยภูมิพงศ์นะคะ อายุ สี่สิบห้า ปีนะคะ วันนี้มาเสริมจมูกแบบ Open ค่ะ ก็คืออยากจะเสริมความมั่นใจ แล้วก็เป็นคนจมูกสั้น แล้วก็เห็นรูจมูกอะค่ะ ศึกษามาเยอะมากค่ะ ก็ดูจากรีวิว แล้วก็ดูจากสถานพยาบาลที่มีความน่าเชื่อถือ ดูจากคนรอบข้างที่ไปทำมาอะไรเงี้ยค่ะเพราะมั่นใจในโรงพยาบาลเลอลักษณ์แพทย์มีความเชี่ยวชาญ คุณหมอใจดี แล้วก็โรงพยาบาลสะอาด ไม่ไม่ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่ามั่นใจว่าที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์จะทำออกมาแล้วต้องดี ก็มีความไม่มั่นใจในการแต่งหน้า แล้วก็น่าจะเสริมบุคลิกได้ดีกว่าหลังทำทักว่าจมูกสั้น จมูกแบน เห็นรูจมูกกว้างค่ะ เดี๋ยวจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้มาตัดไหมหลังเสริมจมูกไป สิบสี่ วันนะคะ ก็รู้สึกว่าสวยขึ้นแปลกตาค่ะ ก็จมูกสั้นแล้วก็เห็นรูจมูกนะคะ แล้วก็จมูกจะเชิดค่ะ ก็มั่นใจในฝีมือคุณหมอและการบริการ และเป็นโรงพยาบาลที่มีคุณภาพอะค่ะ ก็เลยมั่นใจมาทำกับโรงพยาบาลดีกว่าค่ะก็รู้สึกประหลาดใจว่าทำไมคุณหมอทำได้ถึงขนาดนี้ค่ะ เกินคาดอะค่ะ คนรอบข้างก็เห็นบ้าง แล้วก็ชมว่าดูดีขึ้น สวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าแต่งหน้าง่ายขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้นในการถ่ายรูป ไม่ว่าจะโพสไปทางไหนก็มั่นใจ สำหรับเพื่อนๆที่ตั้งใจที่อยากจะมาเสริมจมูกมาที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์